ชาติเก่งฉกาจยืนหยัดทุกคน น้ำใจเข้มข้นดังน้ำมนต์มหัศจรรย์ รักในเชื้อชาติ รักแผ่นพื้นดิน รักแหล่งหากิน พระเจ้าแผ่นดินท้องถิ่นเมืองไทยรักไว้ตลอดกาล สร้างหลักฐานและมีงานทำ ประกอบกิจกรรมร่ำรวยเพราะช่วยตนเอง สร้างแรงงานลงหว่านดิน หากินเป็นสุข หากินเป็นสุข เราบุกเราทำไม่ลำไร สร้างไว้ยิ่งกว่าเก่า สร้างไว้ยิ่งกว่าเก่า ความสมบูรณ์พูนสุขพลัน เราร่วมกันช่วยปกครองท้องถิ่นเราในเราสามัคคี ไทยเราทั้งชาติเก่งฉกาจยืนหยัดทุกคน น้ำใจเข้มข้นดังน้ำมนต์มหัศจรรย์ รักในเชื้อชาติ รักเสมือนญาติ รักแผ่นพื้นดิน รักแหล่งหากิน พระเจ้าแผ่นดินท้องถิ่นเมืองไทยรักไว้ตลอดกาล สร้างหลักฐานและมีงานทำ ประกอบกิจกรรมร่ำรวยเพราะช่วยตนเอง การกับรัฐบาลประสานผสม ช่วยทำช่วยถมถนนบ่อน้ำต้องทำให้มี ขุดแล้วขุดให้พอ ซ่อมแล้วซ่อมให้ดี สร้างกันทันที อย่าได้รีรอ ไทยเราทั้งชาติเก่งฉกาจยืนหยัดทุกคน น้ำใจเข้มข้นดังน้ำมนต์มหัศจรรย์ รักในเชื้อชาติ รักเสมือนญาติ รักแผ่นพื้นดิน รักแหล่งหากิน พระเจ้าแผ่นดินท้องถิ่นเมืองไทยรักไว้ตลอดกาล สร้างหลักฐานและมีงานทำ ประกอบกิจกรรมร่ำรวยเพราะช่วยตนเอง สร้างชุมชนไม่บ่นเลย งานเราเคยไม่ย่อย่น เราทุกคนเลือดชาวชนบท ทรหด มาเรามาร่วมกัน เอาแรงกันไม่ละลด ให้ปรากฏเร็วไวทำเข้าไป ไทยเราทั้งชาติเก่งฉกาจยืนหยัดทุกคน น้ำใจเข้มข้นดังน้ำมนต์มหัศจรรย์ รักในเชื้อชาติ รักเสมือนญาติ รักแผ่นพื้นดิน รักแหล่งหากิน พระเจ้าแผ่นดินท้องถิ่นเมืองไทยรักไว้ตลอดกาล สร้างหลักฐานและมีงานทำ ประกอบกิจกรรมร่ำรวยเพราะช่วยตนเอง เราทำได้ เราทำได้ เราทำได้
ก็โชคดีนะครับ เพราะว่าในหมู่บ้านของผมนี่ก็ส่งชื่อหลายคนอยู่แต่ว่าผมได้ผู้เดียวนะครับ ผมก็ดีใจอยู่ครับ แบบที่ร่วมกิจกรรมมื้อนี้ก็คือเป็นมื้อแรกของผมนะครับ เพราะว่า ผมก็ติดโควิด แล้วก็หมู่บ้านผมก็ปิดนะครับปิดหมู่บ้าน14มื้อนะครับ แล้วก็เลยมาก็ได้ไปซอยหมู่แน่บ่ได้ไปซอยหมู่แน่นะครับ แต่ว่ามื้อนี้ก็ ในครัวเรือนของเขาก็มาซอยกันหลายนะครับ ผมก็ดีใจนะครับ ผมกิจกรรมของเขาก็มีปลูกต้นไม้นะครับปลูกต้นไม้ปลูกป่า
ต้นไม้จักต้นครับมื้อนี้ครับ
หาระดับนะครับ กับประมาณ1,000กว่านะครับ
เอาให้พยาฐานเราใส่ก่อน
แต่ว่ามื้อนี้ผมปลูกไว้แล้วครับปลูกจาก400
ก็ ต้องครัวเรือนต้นแบบนปตนะครับ ของแก้งคร้อนะครับ มาช่วยกันปลูก ขุดหลุมนะครับ ที่ปลูกไว้ก็มีเยอะนะครับ ต้นสักนี่ก็ปลูกไว้ จนกำลังจะงามนะครับ โอเค ได้ครับได้ทุกอย่าง
เพิ่นเอาไว้ใส่เนี่ย
นี่ถ้างามถ้าดินดีต้องเป็นอย่างนี้ นี่
นะครับนะครับนะครับ
โอ้ลืมเอามาน้ำ
สุดยอดแห่งความสมบูรณ์
ลืมเอาอ่อนมันน้ำมันลืมเอา
นะครับไส้เดือนเป็นตัวชี้วัดที่ดีมาก
ใส่น้ำ
นะถ้าขุดหลุมเจอไส้เดือนแสดงว่าดินมาตรฐาน
โอ้
ใส่แต่พอดอสองใส่แต่ปุ๋ยหมักชีวภาพ
โอเค
เยี่ยมจริงๆเลยแปลงพิเชษ
แกนพิเชษมินาคำครับ
นะครับ มีนาคำ
บ้านโป่งสัง
นะฮะ
ฟังหุ่นปะฟังเดี๋ยวบ้านนี้
โอเคครับ
ฟังหุ่นมาหุ่นปะ
ลองย้ายไปเรื่อยๆครับย้ายไปเรื่อยๆนี่เด้นี่เด้ ปลูกยังไงนี่ขุดไหมเนี่ย
ดินงาม
เอาปลูกเลยปลูกเลย ก็มีพืชพันธุ์หลายอย่างนะครับ อันนี้เป็นต้น พยุงนะครับ
เฮ็ดไปบ่เนาะ
คุณแม่ปลูกเลย
โรงเรียนก็บ่ได้ไปได้อบัดนี้เพิ่นมา
วางไปเลยครับ
เพิ่นไล่ออกหรือยังไดหรือออกเอง แต่ละต่อไปเพิ่นจะให้เพิ่นนะเพิ่นสิไล่ออกไว้อยู่นะเด้อบัดนี้
หัวล่ะ ยางอ่อยล่ะว่า
ให้บุญแก
ยางไปปูนไปไหน
แต่ว่าคนเดียวต้นสูงเขาว่าจับอาหารเนาะ
ปลูกที่ปลูกไว้นะครับที่ปลูกไว้แล้วหลายปันนะครับท่านพิเชษครับ ปลูกไว้ทั้งหมดประมาณเท่าไหร่ละฮะ
200เลย
200แล้วเจ๊
ครับผม
200แล้วนะครับ เป็นไหนแก่นปะ
โอ้คุณยายเป็นยังคุณยาย
ว่าจะไป โครงการน้ำเป็นไง
โอ้ครับสวัสดีครับ
ไปเบิกเงินให้เพิ่น วันเป็นประธานการเงิน
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
มื้อนี้ปลูกหยังครับอาจารย์
เขาเอิ้นต้นพยุงนะครับเนี่ย
เป็นพยุงเนาะเป็นไม้
แต่ว่า อันนี้ที่พยุงหนาเด้นะผมว่าเหลียวเบิ่งเนาะ <laughs> มันพยุงหลัง
มันพยุงหลังกันนะครับ
ครับผม
เป็นไม้ที่มีราคาก็มูลจังไดครับไม้พยุงเนี่ยครับ
ไอ้ไม้พยุงนี่ถามว่ามีราคาบ่
ครับ
ก็มีนะครับ แต่ว่าธรรมชาติของพยุงเนี่ย ถ้าที่ขายได้มันจะต้องมีแกนนะครับ
ครับผม
แล้วก็ดินบางหมองนี่ปลูกพยุงบ่มีแกนครับ
ครับ
บ่มีราคา พยุงถ้าที่มีราคานี่ต้องมีแกน
ครับ
ถ้ามีแกนครับ คือต้นน้อยนี่ ถ้าดินดีก็สิได้แกนมันเลย
จริงๆเขาปลูกเพื่อยังครับ
วัตถุประสงค์หลักเนี่ย คือเขาปลูกเพื่อให้เป็นป่านะครับ
ครับผม
เพื่อเป็นให้ซอยดูดซับน้ำ
ครับ
นะครับ แล้วก็ซอยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือป้องกันโลกร้อนนะครับ
ปลูกอย่างกับงามนี่ดิ
มันอาการเรือนกระจกของโลกนะครับ ปลูกคนละต้นก็ได้ครับมือละต้นก็แห้งดี
ได้ประโยชน์หลายอย่างเนาะครับ
แม่นครับได้ประโยชน์หลายอย่าง แต่ว่าถ้าพ่อปลูกนี่พ่อบ่ได้ใส่เด้ครับ
ครับ
ลูกสิได้ใส่
ได้ใส่เยอะแต่ได้ใส่อย่างอื่นครับ
แม่นครับใส่อย่างอื่นครับ
อย่างเช่นเป็นลมเงาเนาะ
ครับผม
บางทีอาจจะมีห้างมะแดง อะไรเงี้ย
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพอดีเมื่อนั้นอาจารย์โอมาเพิ่นให้
ครับผม
เสื้อเห็ดเผิงมาครับ
ครับ
กะหดนะครับหดก่อนเอานี่ปลูกนะครับหดเลยครับ
หด
เพราะว่า
หดเบามันเลยบ่ครับ
หดรากเลยครับ
อ๋อ
ตอนเนี้ยถ้าเป็นประเด็นแกว่าแกได้บูบุญน่ะเสื้อเห็ดเผิงอ่ะถ้าเป็นประเด็นน่ะเอาเสื้อเห็ดเผิงจุ่มเอามาจุ่มน้ำปลูกเลยครับ
ครับ
ได้เห็ดเลยครับ
น่าจะได้เห็นเนาะครับ
ครับผมได้เลยครับ ตอนเนี้ยเป็นโอกาสที่เหมาะที่สุด
ผู้นั้นผู้ดีเอามาแน่นะครับ
พิเชษ
ครับ
เชื้อเห็ดเผืองเจ้าผสมน้ำมาเอานี่จุ่ม
ครับจะไปมาหดนั้นก็ได้
บ่เอาจุ่มแล้วก็ปลูกเลยมันที่เกิดทันที
มันอยู่เถิงอยู่แล้วล่ะ
บ่ได้เอามาบ่
นี่เขาเรียกคลองอะไรครับ
เรียกลำห้วยตะลุกหินค่ะ
โอ้ลำห้วยตลุกหิน
ค่ะ
นี่นะครับลำห้วยตลุกหินมันมีบ้านไหนบ้างครับ ของตำบล หรือว่าเป็นของบ้าน
ค่ะ
ตำบลโคกกุงเลยนะครับ
นี่จะอยู่ในเขตหมู่6นั่นจะในเขตหมู่8ค่ะ
โอ้หมู่8นะครับ นี่ครับ
สมุนไพรค่ะประธาน
ลำห้วยตลุกหินนะครับนี่ครับ
ฉีดยาตั้งแต่บ่ทันได้
เป็นน้ำที่อุดมสมบูรณ์
ตั้งแต่บ่ทันได้นั่นไม่ได้ฉีดอะไรไม่คนละฝั่งนะคะที่เขียวๆนะฉีดตั้งแต่ยังไม่ได้
ฝั่งฟากคลองมาทางนี้ก็จะเป็นที่ของแปลงโคกหนองนาของคุณพิเชษฐ์วินาคำนะครับ ตัวนั้นก็จะเป็นสระหนองนะครับ ฝั่งมาทางนี้ก็จะเป็นคลองไส้ไก่ จากคลองไส้ไก่ก็จะเป็นนา สมบูรณ์เลยนะครับ อุดมสมบูรณ์เลยนะครับ วันนี้ก็กำลังปลูก กิจกรรมเอามื้อสามัคคีด้วยการปลูกต้นไม้กันนะครับ จากครัวเรือนต้นแบบแล้วก็นักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบนะครับ ของอำเภอเชียงค้อนะครับ ช่วยกันนะครับ วันนี้ปลูกต้นไม้กัน ครับ นี่คือที่แปลงของนายพิเชษนะครับ มินาคำ บ้านโป่งสัง ตำบลโคกกุง อำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมินะครับ กิจกรรมวันนี้ผ่านไปแล้วหนึ่งกิจกรรม คือกิจกรรมปลูกป่าห้าระดับนะครับ วันนี้มีการจะทำกิจกรรม ท่านพิเชษครับ ทำกิจกรรมอะไรบ้างครับวันนี้ ตอนเนี้ย
เดี๋ยวนี้จะเฮ็ดซุ้มผักแล้วครับ
ซุ้มผัก
ปลูกไม้มาแล้ว โอ้ นี่ก็เฮ็ดซุ้มผัก
ซุ้มผักนะ ครับ แล้วก็จะปลูกไม้ผัก
ครับผม อันนี้ตรงนี้ผมจะปลูกบวบในกระสอบ
ปลูกบวบในกระสอบ
ครับผมนี่ โครงการผมคือปลูกบวบในกระสอบ
โอ้
เพราะว่าดินตรงนี้มันบ่สวย ผมต้องปรุงดินมาใส่กระสอบ แล้วถึงจะเอากระสอบมาตั้งตรงนี้
โอ้ แล้วก็
วิ่งสายน้ำหยด
ให้มันขึ้น
ครับผม
โอเค
ผมเป็นสายน้ำหยดครับ สาย PVC ครับผม ใส่นี่
สวัสดีครับคุณยาย สวัสดีครับ ครับผม
ผลผลิตครับพ่อ
ครับ ยังครับเนี่ย
หน่อไม้กิมซุงค่ะ
โอ้ หน่อไม้กิมซุง ป๊าด หัวใหญ่ไปเนี่ยติ
ค่ะ ใหญ่ๆ กว่านี้ก็มี
จากแปลงของ
พ่อพิเชษนี่แหละค่ะ
พิเชษนี่นะครับ
ใช่ มันอยู่ริมห้วย
โอ้โห วันนี้ได้กินต้มหน่อไม้นะครับ
ใช่
ครับ